ทุกๆคนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วแล้วต้องจบด้วยการฆ่าตัวตายไหมคำตอบก็คือไม่ เรามีงานวิจัยบอกเลยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีความคิดเรื่องอยากตายนะถ้าอยากตายก็ยังไม่กระทำแต่ถ้าอยากตายแล้วถึงขั้นกระทำเนี่ยนะครับเราพบนะฮะประมาณหนึ่งในสิบคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยฆ่าตัวตายสำเร็จอันนี้โรคซึมเศร้านี่นะครับต้องบอกงี้ครับว่าปัจจุบันนี้ทางการแพทย์นี่นะครับเราสามารถที่จะมีงานวิจัยให้เห็นว่ามันเป็นโรคเหมือนกันกับโรคอื่นๆที่สามารถเห็นถึงความผิดปกติในระบบร่างกายได้ซึ่งเราเจอเกี่ยวข้องกับสารเคมีในสมองที่เรียกว่าสื่อสารประสาทในสมองสารสามตัว นะฮะถ้าเกิดจะพูดแบบง่ายๆนะครับก็คือสารซีโรโทนินโดปามีนนะครับนะนอร์พิเนฟรินสารเหล่านี้ทำงานผิดปกติครับเพราะฉะนั้นเลยทำให้เกิดอารมณ์ซึมเศร้าขึ้นมาแล้วกลายเป็นโรค เมื่อไหร่ถ้ามีอาการนี่นะครับนะฮะที่เป็นความรู้สึกเบื่อเศร้า ไม่มีความสนุกในสิ่งที่เคยสนุก หรือว่ากิจกรรมที่เคยทำแล้วมีความสุขนี่นะครับรู้สึกไม่มีเลยนี่นะครับเป็นติดต่อกันนานเกินกว่า สอง สัปดาห์ หรือ สิบสี่ วันนี่นะครับน่าจะนึกถึงโรคได้แล้วนะครับ หมอในฐานะเป็นจิตแพทย์อยู่ในวงการรักษาโรคนี้มานานเกือบ สามสิบถึงสี่สิบ ปียืนยันครับว่าถ้าได้รับการรักษาดูแลอย่างดีสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติเลยครับผม ข้อที่หนึ่งเลยครับรักษาโดยการทำจิตบำบัดได้บางคนจะคิดถึงอนาคตเลยนะครับว่ามืดมนนะฮะคิดไปก่อนนะครับเลยรู้สึกว่าไม่ควรอยู่ในโลกนี้แล้วเราก็ต้องมีขบวนการแก้ความคิดด้วยการรักษาแบบพูดคุยเพื่อปรับสภาพจิตใจให้เกิดความคิดที่ถูกต้องขึ้นกระบวนการที่สองเนี่ยปัจจุบันนี้เรา เชื่อได้นะครับว่ามันเป็นส่วนที่ช่วยปรับสารเคมีในสมองนี่นะครับให้ทำงานได้ปกตินะทำให้อาการโรคซึมเศร้านี่ดีขึ้นได้เราก็มีกลุ่มยาเรียกว่ายาต้านเศร้าการใช้ยานี่นะครับจะช่วยให้อาการเนี่ยดีขึ้นปัจจุบันนี้ผู้ป่วยหลายคนเลยครับที่มีอารมณ์ซึมเศร้าและเป็นโรคที่รุนแรงนี่นะครับเราใช้การรักษาแล้วเนี่ยจากการใช้ยานี่นะครับแล้วตอบสนองเนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเลยนะครับแล้วสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเลยด้านที่สามตรงไปตรงมานะฮะเราเรียกว่าเป็นการปรับสภาพนะฮะความเป็นอยู่นะครับอย่างเช่นเรื่องของการเข้าสังคมนะการมีบุคคลที่เข้าใจในการที่จะช่วยให้เขาเนี่ยครับอยู่ในสภาพสังคมที่ดีขึ้นถ้าเกิดมีใครให้ความช่วยเหลือนะครับให้ความเข้าใจและช่วยแนะนำเขาที่จะไปพบกับผู้ที่จะสามารถให้การช่วยเหลือได้ และเกิดเขาได้รับการรักษาดีนะครับ ผมเรียนครับโรคนี้นี่นะครับรักษาหายดีขึ้นได้ครับผม